มันจะไม่เห็นขอบไม่เป็นรอยกรอบ อันนี้คือดั้งใหม่ มันจะเรียวขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญเวลาลงรูปด้านข้างนะ มันจะไม่เห็นขอบนะลูกนะมันจะดูเหมือนเป็นดั้งจริงๆมันจะดูไม่เหมือนเป็นดั้งนะ โอเคปลายจมูกมันก็จะผอมลงนะคะแก้มนิดนึงปลายดำออกเลยไม่เป็นไรนะรูปปลายเฉียงนะคะอาจจะไม่ตรงมานะ ทำได้ แค่มีฝั่งเดียวคือฝั่งขวารูจมูกขวามันจะใหญ่เกินไปนิดนึงในช่วงแรกเพราะว่ามันมีไหมดูเหลือข้างเดียวเดี๋ยวตัดไหมตรงนี้เสร็จหายบวมสักเดือนหนึ่งรูจมูกจะกลับไปที่เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ ด้านข้าง มานะ เฉยๆปลายแค่นี้แบบนั้นที่
อืม
อยากได้ปลายนะหมอไล่ปลายปึ๊บไล่ขึ้นมา อันนี้พอดีหน้านี่เป็นสบายสบายปลายประมาณปลายเนาะ เฉยๆข้างนะ ตรงกันครบ3 เดือนจะเคสอันนี้ดูแลทำดีนะลูกนะ ครบ3 เดือนมันจะรับแค่นิดนึงมันจะดูเป๊ะกว่านี้อันนี้มันกำลังบวมอยู่วันนี้กำลังแดงอยู่ แต่พี่ก็จะสอนว่าทำยังไงได้นะคะ มา
เดี๋ยวขอไลฟ์สดแป๊บนึงนะคะคนไข้ขา เดี๋ยวลากฉับเขียวให้พี่เข้ามานะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นคุณหมอพลของเรานั่นเองนะคะ เคสนี้นะเป็นเคสเสริมใหม่นะคะ หลังจากทำเสร็จทันทีเลยลูกสาวคุณหมอพลนะคะ สไตล์หวานๆธรรมชาติ สัน slope หวานๆยกปลายพุ่งนะคะ เพิ่มความละมุนให้กับใบหน้านะ มีลูกสาวหมอพลมารีวิวด้วยว่าคุณหมอน่ารัก ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ เอาไฟไปฝั่งโอเค ได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวพี่ต้าอ่านให้ฟังนะว่าเคสนี้มีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ฉากเขียว ขอ OPD ด้วยนะคะ โอเค เลื่อนฉากเขียวให้พี่ด้วยนะคะ โอเค เคสนี้นะ เป็นเคสเนื้อน้อยนะคะ เนื้อน้อยอีกแล้ว จริงๆอ่ะ หลายคนสงสัยว่าเนื้อน้อยจริงหรือเปล่า Emma Clinic นะคะ ส่วนใหญ่เคสที่เข้ามาค่ะ เนื้อน้อยจริง นะคะ เพราะว่าของเราเน้นดีไซน์ให้รับกับใบหน้ามากกว่าการทำให้แบบสูงโด่งโป๊ดูไม่ได้รับกับใบหน้านะคะ แต่ถามว่าถ้าเรามีเนื้อเพียงพออยากได้สูงโด่งได้ไหมได้เลย เราดีไซน์ให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเคสของ Emma Clinic อะค่ะ ส่วนมากประมาณแบบ 70% เลยนะคะ จะเป็นเคสเนื้อน้อย เนื้อน้อยก็สวยได้ในแบบเนื้อน้อยๆของเรานั่นเองนะคะ คนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะ เคสนี้นะ เป็นเคสเนื้อน้อยนะคะ ปัญหาเดิมนะคะ มีฮัมด้วยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีเอียงด้านซ้ายนิดหน่อยนะคะ แต่ยังพอปรับให้ดูสวยขึ้นได้นั่นเองนะคะ ใช้โปรโมชั่นเสริมใหม่นะคะ มีเนื้อเยื่อรองปลายจมูกนะคะ แล้วก็มีการอัปเกรดซิลิโคนเป็น Implant Grade นะคะ เสริมใหม่ปีนี้คุณหมอพลราคา 12,900 บาทนะคะ ราคาแบบน่ารักมากๆ อัปเกรดซิลิโคนให้เพิ่มแค่เพียง 3,000 บาทนะคะ 3,000 บาทในการอัปเกรดซิลิโคนเป็น Implant Grade นะคะ ที่อื่นอาจจะอัพกันเป็นหมื่น เป็นแบบ 8,000 7,000 เหอะที่นี่ 3,000 บาทค่ะ ให้อัพในราคาต้นทุนเลยนะคะ แล้วก็ อัพเนื้อเยื่อเทียม เนื้อเยื่อเทียมนะคะ ก็จ่ายเพียง 3,000 บาทนะคะ หลายๆคนสงสัยเนื้อเยื่อเทียมอันตรายไหม เนื้อเยื่อเทียมเป็นอย่างไรคืออะไร จริงๆแล้วเนื้อเยื่อเทียมของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นยี่ห้อเมกาเดิมนะคะ ผ่านอย.ไทย อย.เกาหลี ตัวปลอดภัยไหม คือปลอดภัยแน่นอน 100% นะคะ แล้วก็ เนื้อเยื่อเทียมอะค่ะ เขาจะเหมือนสร้างขึ้นมาเลียนแบบเนื้อเยื่อของมนุษย์เรานั่นเองนะคะ มีโครงข่ายเส้นใยคอลลาเจนเหมือนเนื้อเยื่อเราเลยนะคะ หลังจากที่ใส่ไป เนื้อเยื่อในเส้นเลือดของเราอะค่ะ ในร่างกายของเราก็จะวิ่งไปเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้นนะคะ ให้กลายเป็นเนื้อเยื่อจริงของเรานั่นเองนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้ออะไรกระบวนการผลิตของเขาคือแบบปลอดภัยแน่นอนเนาะ ถึงผ่านอย.ของไทยนะคะทุกคน ก็คือถ้าบางคนเก็บข้อมูลอยู่เนาะว่าเอ้ยฉันอยากเพิ่มเนื้อเยื่อรองปลายไหม จริงๆเนาะเนื้อเยื่อรองปลายไม่เคยมีเคสไหนที่แพ้นะ เพราะว่าเขามีการแบบผ่านการทดลองกับร่างกายอยู่แล้วค่ะ ว่าสามารถใส่ในร่างกายได้หรือเปล่านะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลย ใครมีคำถามคอมเมนต์ได้นะคะ สอบถามได้ สไตล์คุณหมอพลนะคะ ได้หมดเลยทั้งสไตล์หวานๆหรือสไตล์สายฝอก็ได้นะคะ เพียงเอา reference มาให้คุณหมอ มีการพูดคุยกันว่าเราอยากได้สไตล์ไหน ถ้าเนื้อเราเยอะเราอยากได้แค่หวานๆ slope ได้ไหมได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเนื้อเราเยอะเราแบบอยากให้สุดเนื้อได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าของเราก็จะอิงความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเช่นเคยนะคะ จำเป็นต้องตะไบฮัมทุกคนไหมคะ จริงๆแล้วการตะไบฮัมอะค่ะ ถ้าเรามีปุ่มกระดูกฮัม ปุ่มกระดูกฮัมคืออะไร เป็นกระดูกเหมือนคล้ายๆกระดูกอ่อนที่มันอยู่เหนือกระดูกแข็งขึ้นมาค่ะ คนไข้ค่ะ แต่ว่าบางคนก็คือเป็นชิ้นที่มันแข็งมากมากๆ ที่ไม่สามารถต่อตะไบได้ คุณหมอเขาก็จะแจ้งนะคะ ว่าแบบของคนไข้ต้องอาจจะต้องต่อกระดูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าถ้ามีปุ่มกระดูกฮัมที่มันเป็นคลื่นไม่เรียบ ในเคสที่มีพี่กีตาร์ก็อยากแนะนำให้ตะไบอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอะไร มันลดโอกาสการเบี้ยวเอียงของจมูก ลองคิดว่าสมมุติว่าเราอะวางสะพานไว้อะค่ะ สะพานหนึ่งแล้วมีก้อนหินอยู่ใต้สะพาน ถามว่ามันมีการกระดกของตัวสะพานไหมมีแน่นอนนะคะ ถามว่ามันจะเอียงไหมสะพานเอียงได้ไหมมีแน่นอนนะคะ ก็ถ้าในเคสไหนมีปุ่ม กระดูกฮัมก็แนะนำให้ตะไบนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเฮ้ยฉันไม่รู้ว่ามีเยอะหรือมีน้อยมีมากขนาดไหน ก็มาปรึกษาคุณหมอหน้างานดูก่อนก็ได้ค่ะ เตรียมค่าตะไบปีนี้ค่ะจะมีค่าตะไบฮัมคนไข้ก็แค่เตรียมไว้นะคะ ในเคสที่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องตะไบเราก็ไม่ต้องจ่าย ในเคสที่ต้องตะไบเพื่อความสวยและเรียบเนียนของงานก็แนะนำให้ทำนะคะทุกคน แนะนำจมูกชมพู่หน่อยใช่ไหมคะ จริงๆจมูกชมพู่ต้องลองทักเข้ามาที่แอดมินเลยค่ะ จมูกชมพู่ถามว่าการเสริมแบบ close technique อะค่ะ เปลี่ยนไหม ก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเทคนิคที่คุณหมอใช้คุณหมออะค่ะจะปรับสรรให้เป็น slope แล้วก็ยกปลายขึ้นมา ถามว่าเนื้อบริเวณนั้นที่มันอ้วนๆใหญ่ๆคุณหมอตัดทิ้งไหมไม่ได้ตัดทิ้ง แต่พอดูหน้าภาพรวมหลังจากรัดแกนแล้วว่าเฮ้ยจมูกดูเล็กลง เพราะว่าเขาสร้างมิติใหม่ให้กับใบหน้านะคะ พอยกปลายจมูกขึ้น จมูกก็จะเรียวเล็กขึ้นนะคะ แล้วรอแบบรัดแกนอะไรเต็มที่อ่ะก็จะดูว่าจมูกเล็กลง บางคนก็ชอบ แต่ว่าถ้าบางคนแบบ concern เลยว่าแบบโอ๊ยฉันไม่ชอบจมูกชมพู่ฉันอ้วนๆลองเข้ามาปรึกษาที่คลินิกดูก่อนได้ค่ะ โดยละเอียดให้คุณหมอประเมินก่อนก็ได้ค่ะ ว่าเราอ่ะอยากเป็นแนวทางไหน ถ้าแบบอยากให้มันเล็กเลยเรียวเลย ก็คุณหมออาจจะแนะนำไปทำ open นะคะ ก็แล้วแต่เคสนะ ถ้าอยากแบบเข้ามาคุยกับคุณหมอได้เลย เราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในการปรึกษาอยู่แล้วนะทุกคน เคสนี้เนื้อน้อยระดับไหน เลเวล2ค่ะ เลเวล2ก็คือสันไม่สามารถที่จะแบบเป็นเหมือนสายฝอได้นะ เป็นแค่แบบ slope บางๆหวานๆ แล้วไปเล่นตรงปลายจมูกให้เพิ่มความหวานโดยการยกปลายขึ้นแล้วทิ้งหยดน้ำนะคะ เล็กๆให้นะคะ up ซิลิโคนไม่ up ต่างกันไหมในเรื่องผลลัพธ์ของทรงจมูกไม่ต่างกันเลยนะคะทุกคน up ซิลิโคนหรือว่าไม่ up ทรงจมูกไม่เกี่ยวเลยนะคะแล้วก็ซิลิโคนทั้ง2เกรดฝังในร่างกายได้ทั้งคู่ในระยะยาวนะคะ แต่ Implant Grade เขาจะมีความยืดหยุ่นที่สูงกว่านะคะตัวเขาจะนิ่มกว่าความบริสุทธิ์เขาจะสูงกว่า แล้วเขาก็จะมีใบรับรองที่ชัดเจนกว่านะคะ ถ้าคนไข้เพิ่ม Implant ก็จะได้กล่องซิลิโคนกลับบ้านไปด้วยนะคะทุกคนแค่นั้นเอง แต่ถามว่าถ้าทรงจมูกอะต่างไหมไม่ต่าง ไม่มีผลต่อทรงจมูกเลยนะคะ มีเกี่ยวกับเหมือนแบบ มีผลต่อเรื่องพวกพังผืดในระยะยาวอะค่ะ การที่ Implant Grade อะเขาเคลมเลยว่าเหมือนไม่ก่อให้เกิดพังผืดในระยะยาวด้วยนะคะ แต่ว่าตัว Medical Grade ตัวนี้จะไม่ได้ออกมา ชัดเจนนะคะ มีคนบอกว่าปลายจมูกไม่สวยเลย คุณหมอจะแต่งให้ไหม ปลายไม่สวยแบบไหน ถ้าเป็นปลายแบบว่าเหิน ปลายเหินเราก็สามารถเพิ่มเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยแหละ เพื่อทิ้งหยดน้ำเล็กๆเพิ่มมาประมาณอีก 15% ได้อยู่ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นคนที่ปลายใหญ่ชมพู่ลองคุยกับคุณหมอก่อนได้นะคะ ถ้าเป็นคนที่ปลายแบะเรายกปลายจมูกขึ้นให้ก็จะสวย ถามว่าสวยขึ้นแบบหูยเปลี่ยนเลยไหม จริงๆแล้วการทำจมูกอะค่ะสวยขึ้นในแบบของเราแน่นอน ทุกเคสสวยขึ้นแน่นอน ไม่เพราะว่าถ้าเราทำเข้ากับหน้ายังไงก็สวยเข้ากับหน้านะคะทุกคน อะไรคืออยู่ได้ตลอดชีวิตไหมเดี๋ยวให้ดูหน้าตรงนะคะหลังจากทำเสร็จ ซิลิโคนใช่ไหมคะ จริงๆซิลิโคนนะคะก็อยู่ได้ตลอดชีวิตเนาะอันนี้คือหน้าตรงหลังจากทำเสร็จนะคะมีบวมๆเล็กน้อยแต่เคสนี้ก็ถือว่าแทบจะไม่บวมเลยนะคะดูละมุนมากแล้วก็เข้ากับหน้ามากๆเลยนะคะซิลิโคนอยู่ได้ตลอดชีวิตไหมจริงๆแล้วการทำจมูกอะค่ะอยู่ได้ตลอดชีวิตไหมอยู่มีแค่2กรณีเองว่าคนไข้อะส่วนใหญ่ที่แก้กันก็คือคนไข้อยากเปลี่ยนทรงกับ มันอยู่ไม่ไหวหมายถึงว่าเราทำแบบฝืนเนื้อเกินไปนะคะก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแต่ถามว่าถ้าเรา ทำทุกอย่างให้มันเข้าพอดีกับเนื้อเราอะค่ะสามารถใช้มันได้ไปตลอดชีวิตโดยไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนซิลิโคนนะคะทั้ง2เกรดเลยนะคะคนไข้ขา open เท่าไหร่ open ของเราจะไม่มีนะทุกคน ของเราจะไม่มีเทคนิค open นะคะแต่ว่าก็ถ้าเราก้ำกึ่งว่าเราจะทำเป็น close เทคนิคหรือว่าเป็น open มีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยอยากเข้าคุยกับคุณหมอก็ได้นัดคิวผ่านทางแอดมินได้เลย ตัวปรึกษาเราไม่มีค่าบริการอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะต้องรอคิวสักหน่อยเนาะเพราะว่าในแต่ละวันเราจะมี คิวปรึกษานะคะเป็นจำนวนจำกัดบางคนเวลาล็อกคิวอาจจะต้องเหมือนอีกสัก2เดือนหรืออีกสัก3เดือนอย่างเงี้ยค่ะรอคิวไปก่อนนะคะ มีเนื้อกลางๆทำให้โด่งได้ไหม จริงๆความโด่งขึ้นอยู่กับเนื้อเราเลยถ้าเรามีเนื้อเราโด่งได้ค่ะถ้าอยากได้โด่งถ้าเราไม่มีเนื้อโด่งไม่ได้ค่ะเหมือนเวลาเราคิดเหมือนว่าเวลาเราหิ้วถุงพลาสติกอะค่ะถ้าเราวางของชิ้นใหญ่ๆลงไปอะค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอะไรถุงบางแล้วก็ขาดในอนาคตเนาะอันนี้คือข้อเปรียบเทียบที่แบบพอจะเห็นภาพนะคะแต่ถ้าเราอะ ใส่ของลงไปในถุงพลาสติกที่แบบ พอดีกับถุงอะเราใช้งานมันได้ตลอดไปอยู่แล้วค่ะทุกคนเนาะโอเค ไลฟ์นี้พี่กีตาร์ไปก่อนนะพี่กีตาร์จะให้คนไข้ไปพักผ่อนนะคะแล้วก็รอฉายแสงกันนะคะก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคนสวัสดีค่ะขอบพระคุณที่เข้ามาร่วมดูไลฟ์กันนะสวัสดีค่ะ